สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอยู่ในช่องผมสุรศักดิ์เจริญศิลป์ครับ มื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศอยู่โดมมาให้เบิ่งครับ ช่วงเช้าๆครับมื้อนี้ บ่าย 3 <laughs> ผมจะพากันตื่น <laughs> กินข้าวเช้าครับนี่ก็ข้าวเช้าเด้นี่ ขอบคุณเขา
จักหน่อยก็มากินข้าวแลงอีกโอ้
ขอบคุณข้าวกล่องจากพี่เขมครับซื้อมาให้ซุมื้อซุมื้อ น้ำตาลก็โอ้แต่งหน้ากินตำบักหุ่งครับบ่มีหยังหลายมากมายดอก <laughs> ส่ำนี้ล่ะ
เนี่ยคำน่ะ
ตื่นมาก็แต่งหน้าแล้วก็กินข้าว พู้นน่ะตำบักหุ่งตำบักหุ่งอันอนุบาล
ร้านแม่ยายศรี
อาจารย์ปื้มก็กำลัง ตัดเล็บครับ เอาภาพบรรยากาศอาจารย์ปื้มตัดเล็บมาให้เบิ่ง <laughs> ก็ถ่ายบรรยากาศอยู่โดมให้เบิ่งครับ อยู่กัน 3-4 คนครับ 4-5 คน ผมก็กลับมาแล้วอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดไปกลับไปไหว้ผู้เฒ่าครับ บ่ค่อยได้กลับไปหาเพิ่น ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ผมกลับมาปุ๊บหนาวเลย เขียนว่าผมเอาลมหนาวมานำพะนะ หลังจากที่ร้อนมาหลายมื้ออยู่ซื่อก็หนาวมื้อนี้ ผมตันดังอีกแล้ว ผมแต่เช้าไข้ก็เลยสิไข้อีก ครับ อยู่กันแบบอบอุ่นครับช่วงนี้ทีมงานก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เบิ่งท้ายรถ ล็อกไว้ตัวนี้ ไฟบีม พวกอุปกรณ์ทั้งรถแห่ขนลงไว้เบิดเลย ว่าเอารถแห่ไปเฮ็ด นี่ครับ มีผู้ใดซื้อบ่ครับเนี่ยผมสิเว้าความฝันให้เบิ่งให้ฟังครับ ผมฝันว่าผมขี่รถมอไซค์คันนี้นะไปกับพระเอกฟุกพงศธรขี่ไป ล้มครับแล้วมันก็ออก มันออกหยังวะ297 927อิหยังสักอย่างนี่แหละครับผมบ่ได้ซื้อ ผมฝันนะผมบ่ค่อยซื้อเลขก็เลยซื้อบ่ถูกซื้อบ่เป็นบ่ได้ซื้อว่าง่ายบ่ได้ซื้อ มาคิดเสียดายบ่ครับ3ตัวโตดคันซื้อนะครับ เกือบนะฝันอีกงวดหน้าเดี๋ยวสิบอกแม่ๆ FC เนาะ อยู่นี่ฝันดีครับ ออกเดี๋ยวก็ออกคันนั้นคันนี้อยู่เนี่ยนำหมู่เนี่ย
ออกตามคันเลย
รถผมก็ออกดูครับคันนี้ เราบ่ค่อยได้ซื้อ สิเว้าความฝันให้ฟังครับเทื่อหนึ่งผมถูกรถเลข4ตัวตรงเลยไอ้4ตัวโต๊ด ผมซื้อ1825มันออก1852หวยไทย น่าสิ โดนเติบแล้วครับประมาณหลายเดือนละ
การบอกไง
ฮะ
ก็ถึง5 บาทแล้วพี่เกมอ่ะ
ถึงจักบาทก็
5 บาท
5 บาทไปเฮ็ดหยังคือถูก
รถเราตกล่องมือไปเบิ่งที่บ่
อ๋อไปเบิ่งที่อันหม้องอันใหม่อะ
แม่น
ตัว
ก็เลยซื้อ5 บาท
ซื้อ 5 บาท <laughs> ได้จักบาทวะ400กว่าบาท นี่ผมฝัน ช่วงปิดฤดูกาลล่ะก็พอได้ เงินมาจ่ายงวดรถ ฝันว่า มีคนน่ะทักแชตมาหาผม ทักแชทมาบอกว่า ซื้อเอาเด้อ อันหมาขี่รถพะนะ <laughs> อีหลีได้เว้าสิอีหลีจำได้เลยในความฝันน่ะ เขาเจ้าทักแชทมา เขาเจ้าทักแชทมาหา ทักแชทมาเนี่ยครับหมานคักเด้อเนี่ย ทักแชทมาหาผมว่าซื้อเอาเด้อหมาขี่รถอัน รถไอ้เข็มรถตู้ ในความฝันน่ะ ผมก็เลยซื้อผมซื้อ1825มันออก1852จังซั่นก็ได้ตรงๆเลยครับ4ตัวตรงๆอันนี้ก็ได้โต๊ด อันนี้มาเอาถึงเรื่องเลขกันละ เพราะว่ามันออกบ่อยมากเลยทะเบียนอยู่นี่ แต่ว่าคำ คูณแห้งครับเนี่ยรถตู้ไอ้เข็มน่ะ ฝันแบบ คักๆไหมผมจนขนลุกไหมบ่เคยอิหยังขนาดนี้ไหมครับ คันคนซื้อเป็นคันคนที่ มักในเรื่องพวกนี้อีหลีนี่ก็ ผมว่าได้หลายแสนน่ะ แต่ผมก็ซื้อทีละ10ทีละ20จังซี้ไหมครับแบบซื้อพอได้ซื้อพอได้ลุ้น <laughs> นี่ครับ ให้โชคให้โชคทีมงาน <laughs> อันนี้ก็นี่ มันมาเลยครับนี่2002เลย นี่แหละครับมีแต่คำคุณ สิมาเว้าให้ฟังนั่นแหละครับว่าเป็นจั่งใดผมบ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟังจักเที่ยนี่ เรื่องรถคันนี้ จนขนลุกเนาะ <laughs> น้ำตาลก็กินข้าวทันอิ่มอยู่ครับอันหมู่กินอิ่มไป3รอบละ ถือ5 บาทเด้
เอ้ยมาแล้วเดี๋ยวเลข5 บาท
<laughs> ว่าหันฝันอีหลีเด้ ซื้อเอาเด้อหมาขี่รถเท่านั้น
ศูนย์
แล้วตื่นมา ตอนตื่นน่ะมันจำความฝันได้ดีเลยก็เลยเมมไว้
อืม
1825มันออก1852จังซั่นน่ะรวยอ่ะเอิ้นเสี่ยโอมเลยอ่ะ <laughs>
ซื้อจักบาทตอนนั้น
ฮะ
ซื้อจักบาทตอนนั้น
ได้ 6,000 มั้งซื้อจักบาทบ่ ได้ 6,000 กว่าบาท ซื้อโต๊ด <coughs> มันบาทละจักบาทบ่ครับผมก็จำบ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้ชักชวนให้เล่นให้ซื้อนะครับอันนี้ก็คือเว้าสู่ฟังซื่อๆผมก็บ่ค่อยซื้อดอกโดนๆเที่ย ยามอยากซื้อพู้นล่ะ แต่ก็ นี่ครับจานปื้มน่ะซื้อทุกงวดครับ
เนี่ย
ฮะ
เออ
ซื้อหยัง
ซื้อทุกงวด
ซื้ อทุกงวดได้จานปื้มนะ
เออ
ซื้อแนวกิน อันนี้ก็กล้วยไอ้เข็มครับ มื้อคืนก็กินข้าวกับบักทันครับไอ้เข็มกับกล้วย
แล้วก็พริกเจียว
กระแจ่วจ้ำแจ่วข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว กุกกิน พระเอกฟุกพงศธรก็นอนทันตื่นอยู่ครับ นี่ก็อยู่กันซ้ำนี่แหละครับพี่เขมก็กำลังคุยธุระอยู่ครับ คุยงานคุยธุระอยู่ แต่ลมนะครับเบิ่ง บ่แม่นเว้าเล่นนะครับลม หนาวเริ่มหนาวแล้ว ฮ้อนๆหนาวๆนี่แหละผมละไข้แล้วไข้แล้วก็เซาไข้แล้วก็เซา นะครับบ่มีแดดเลยเด้ครับเนี่ยบ่ได้เว้าเล่นเด้มันเป็นเย็นๆจั่งใดบุ มื้อวานผมมาฮอดก็ อยู่บ้านน่ะร้อนอยู่ไอ้กาฬสินธุ์ร้อน พอมาฮอดนี่จั่งใดจั่งเย็นมีปรับตัวบ่ทัน ครับ ได้อยากเห็นบรรยากาศทีมงานก็มาถ่ายให้แม่ๆเบิ่งครับอาจสิคิดฮอดคิดถึงกัน ว่าครีเอเตอร์หลักก็บ่อยู่ครับจารย์เน็ก <laughs> ปกติจารย์เน็กสิย่างถ่ายให้เบิ่ง ผมก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายปานใด เดี๋ยวคอนเทนต์มันสิทับกัน อาจารย์เน็กบ่อยู่มาทำหน้าที่แทนครับ เตามิ้นเราก็กำลัง เสริมหล่ออยู่ ก็สิได้เห็นงามๆกันก็ พู้นล่ะครับเดือนหน้า เราสิเริ่มวันที่14ครับ14เดือนหน้า สำหรับผู้ใดอยากเพิ่มเติมคิวงานเข้ามาก็สามารถเพิ่มเติมมาได้เสมอครับ พร้อมรับสายตลอด25ชั่วโมง รับเกิน ทีมงานก็ อยากไปงานแล้วครับ คิดฮอดบรรยากาศ ตอนนี้ก็ น้ำตาลน่าสิอิ่มแล้วเริ่มมันเก็บพุงแล้ว สิไปถ่ายพระเอกฟุกพงศธรให้เบิ่งก็ นอนอยู่ ตื่นสวย เพราะว่านอนเช้า <laughs> ทีมงานนอนเช้าเด้ครับเนี่ย
ธรรมดา
เป็นชีวิตปกติของนักดนตรีครับ
ธรรมดาของผู้หญิงเขียว
ลูกเทวดานอนทันตื่น
ตื่นก็บ่ปลุกเด้เหมือนเฮาอะนะ
ตื่นมาก็กินข้าวครับเนี่ยซื้อข้าวมาไว้ให้ลูกแล้ว <laughs>
เหมือนเฮานั่นปลุกว่าซั่น
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลตื่น อันฟุกเด้มานอนโลดลูก
ที่เราไปนอนต่อไปไม่แห้งนอน
มากินข้าวได้ลูก <laughs>
ว่าพื้นพ่อบ่ได้เลยบาปคัก
บาปมาเพิ่นว่าบาป
โอ้ยเหนียวบักอ้วนนะโอ้เท่าใด
ใช่ ปกคลิปเลยน้ำตาลนั่งกินตำบักหุ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับเป็นคลิปแรกของมื้อนี้ก็สิ
การเปิดอันช่องให้คลิปกินดีบ่เนี่ย
ฮะ
เปิดช่องให้
น้ำตา ลพาแซ่บ น้ำตาลพากิน
แม่น
ปื้มพานอน
<laughs> ถูกดีกว่าพานอน
ฟุกพานอน และสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ FC พี่น้อง คันบ่มีทุกคนก็บ่มีช่องเน็กพนุวัฒน์ในมื้อนี้ครับ <laughs> พระเอกเล็กเนี่ยพนุวัฒน์คือนานมากเลยวะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ